ลงทุนทองคำแบบไหนดี ช่วงนี้นะคะ หลายคนคงสนใจกับการลงทุนในทองคำใช่ไหมล่ะคะ แต่ว่าเอ๊ะ มันมีหลายแบบจังเลย เราจะเลือกลงทุนทองคำแบบไหนดีนะ วันนี้ทางช่องสวัสดีวันสดใสมีคำตอบมาฝากกันค่ะ การลงทุนในทองคำนะคะ จะแบ่งออกเป็น 3 แบบด้วยกันดังนี้นะคะ คือ 1. ลงทุนในทองคำแท่งค่ะ 2. ลงทุนในทองคำที่เป็นกองทุนทองคำค่ะ และ 3 นะคะ ลงทุนในทองคำที่เป็น Gold Future และ Gold Online ค่ะ คราวนี้เรามาดูจุดเด่นของแต่ละแบบกันดีกว่าค่ะ จุดเด่นของการลงทุนในทองคำแท่งนะคะ ข้อ 1 นะคะ ลงทุนได้ทั้งแบบซื้อก่อนแล้วค่อยขาย หรือขายก่อนแล้วค่อยซื้อค่ะ อันนี้จะมีให้บริการเฉพาะบางร้านเท่านั้นนะคะ ก่อนไปใช้บริการควรตรวจสอบก่อนค่ะ ข้อ 2 นะคะ ทองคำแท่ง ซื้อง่าย ขายคล่องค่ะ ก็คือเราสามารถทั้งซื้อและขายภายในเวลาที่ร้านเปิดทำการได้เลยนะคะ ข้อ 3 นะคะ ทองคำแท่งสามารถแปลงเป็นเงินสดได้รวดเร็วมากเลยค่ะ เพราะว่าเรามีทองคำอยู่ที่ตัวแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเราจะต้องการเปลี่ยนให้เป็นเงินสด เพียงแค่เราไปขายที่ร้าน เราก็จะได้เงินสดออกมาทันทีเลยค่ะ ข้อ 4 นะคะ ทองคำแท่งใช้เป็นตัวแทนในการสะสมความมั่งคั่ง ทองคำแท่งนะคะ ยังเป็นที่ยอมรับไปทั่วโลกด้วยค่ะ ข้อ 5 นะคะ ทองคำแท่งสามารถใช้เป็นหลักประกันและเพิ่มสภาพคล่องในยามฉุกเฉินให้แก่เราได้นะคะ ถัดมานะคะ จะเป็นจุดเด่นของกองทุนทองคำค่ะ เราลองไปดูกันนะคะว่ากองทุนทองคำมีจุดเด่นอะไรบ้าง ข้อ 1 นะคะ กองทุนทองคำซื้อง่ายขายคล่อง ผ่านบลจ.ใกล้บ้าน ทั้งทางโทรศัพท์และทางอินเทอร์เน็ตค่ะ ข้อ 2 นะคะ กองทุนทองคำมีเงินเพียงหลักพันบาทก็ลงทุนได้แล้วค่ะ เรานะคะสามารถลงทุนในหน่วยย่อยได้ ซึ่งอาจจะใช้เงินเพียงหลักพันบาทเท่านั้นนะคะ เมื่อเทียบกับการลงทุนในทองคำแท่งที่ต้องใช้เงินลงทุนขั้นต่ำเป็นหลักหมื่นบาทค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูกันที่จุดเด่นของ Gold Future และ Gold Online กันต่อเลยค่ะ จุดเด่นของ Gold Future และ Gold Online ข้อที่ 1 นะคะก็คือ ผลตอบแทนใกล้เคียงตลาดโลกค่ะ Gold Online นะคะ เป็นช่องทางการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนและความเสี่ยงใกล้เคียงกับราคาทองคำโลกมากที่สุดในปัจจุบันนะคะ เพราะว่าเป็นการซื้อขายอิงราคาทองคำโลกโดยตรง ไม่ถูกกระทบจากความผันผวนของเงินบาทค่ะ ที่มักจะบั่นทอนผลตอบแทนจากการลงทุนในทองคำรูปแบบอื่นให้เราได้ผลตอบแทนที่ต่ำลงนะคะ จุดเด่นของ Gold Future และ Gold Online ข้อที่ 2 นะคะก็คือใช้เงินลงทุนน้อยค่ะ ซึ่งเรานะคะจะใช้เงินในการลงทุนน้อยเพียงแค่ประมาณ 10% ของมูลค่าการลงทุนในทองคำจริงเท่านั้นค่ะ จุดเด่นของ Gold Future และ Gold Online ข้อที่ 3 นะคะก็คือเก็งกำไรได้ทั้งขาขึ้นและขาลงค่ะ เราสามารถเลือกเก็งกำไรได้ 2 ทางเลยนะคะ ทั้งในช่วงที่ตลาดเป็นขาขึ้นและขาลงนะคะ เช่น ถ้ามั่นใจว่าราคาทองคำจะปรับตัวเพิ่มขึ้นแน่ๆนะคะ เราอาจจะเพิ่มสถานะโดยการลอง Gold Future แทนการซื้อทองคำแท่ง แต่ถ้าเกิดช่วงไหนที่เราไม่มั่นใจนะคะ ก็ให้ short Gold Future เพื่อถัวความเฉลี่ยค่ะ จุดเด่นของ Gold Future และ Gold Online ข้อที่ 4 นะคะก็คือ ซื้อขายผ่านระบบ TFEX ค่ะ ที่มีความน่าเชื่อถือสูง แล้วเราเนี่ยนะคะก็สามารถซื้อขายได้จนถึงเวลา 23:55 น.ค่ะ เราพูดถึงข้อดีของการลงทุนในทองคำทั้ง 3 แบบไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทองคำแท่ง กองทุนทองคำ แล้วก็ Gold Future Gold Online น่าสนใจกันทุกตัวเลยใช่ไหมล่ะคะ คราวนี้เรามาดูกันบ้างดีกว่าค่ะว่า แต่ละตัวนั้นมีจุดด้อยตรงไหนบ้าง เราจะได้ปรับเลือกใช้ให้เหมาะสมกับตัวเองค่ะ มาเริ่มที่ทองคำแท่งกันก่อนเลยค่ะ เรามาดูกันสิคะว่าการลงทุนในทองคำแท่งมีจุดด้อยอะไรบ้าง จุดด้อยของการลงทุนในทองคำแท่งข้อที่1นะคะก็คือซื้อร้านไหนต้องขายร้านนั้นค่ะ ถ้าเกิดเราซื้อทองคำแท่งนะคะที่ร้าน A นะคะพอเวลาเราขายเราจะต้องไปขายที่ร้าน A ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราไปขายที่ร้าน B นั้นเราจะถูกหักค่าตรายี่ห้อค่ะ 10-20 บาทต่อบาททองคำเลยนะคะรวมแล้วเนี่ยก็เป็นเงินหลายบาททีเดียวค่ะ จุดด้อยของการลงทุนในทองคำแท่งข้อที่2นะคะก็คือไม่สามารถนำทองคำแท่งเนี่ยมาเป็นเครื่องประดับสวมใส่ได้ทันทีค่ะเพราะว่ามันจะเป็นลักษณะแท่งๆมาเราไม่สามารถเอามาเป็นเครื่องประดับได้ค่ะ จุดด้อยของการลงทุนในทองคำแท่งข้อที่3นั้นนะคะก็คือผลตอบแทนระหว่างที่เราถือครองเนี่ยนะคะจะไม่ชัดเจนเหมือนการฝากเงินหุ้นกู้และหุ้นสามัญที่ได้ดอกเบี้ยหรือเงินปันผลค่ะเพราะว่าราคาทองนะคะก็จะขึ้นอยู่กับตลาดโลกตอนเราซื้อมาหรือว่าตอนเราขายไปเนี่ยอาจจะได้กำไรมากน้อยแตกต่างกันค่ะ ถัดมานะคะเรามาดูจุดด้อยของการลงทุนทองในกองทุนทองคำกันค่ะ จุดด้อยของการลงทุนในกองทุนทองคำนะคะข้อที่1ก็คือสภาพคล่องน้อยกว่าการลงทุนในทองคำค่ะเพราะว่าเมื่อเวลาเราขายไปแล้วนะคะจะต้องรออีก 1-2 วันทำการนะคะกว่าที่เราจะได้รับเงินค่ะ จุดด้อยของการลงทุนในกองทุนทองคำข้อที่2แล้วนะคะก็คือไม่มีทองคำจริงเก็บไว้กับตัวเราค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูจุดด้อยของการลงทุนใน Gold Future และ Gold Online กันดีกว่าค่ะว่ามีจุดด้อยอะไรบ้าง จุดด้อยของการลงทุนใน Gold Future และ Gold Online นะคะก็คือ มีอัตราทดในการลงทุนที่สูงค่ะนักลงทุนนะคะจึงต้องคอยบริหารหลักประกันที่วางไว้กับทางโบรกเกอร์ตลอดเวลาค่ะเพื่อให้สามารถใช้ Gold Future ช่วยเพิ่มผลตอบแทนและลดความเสี่ยงได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ